หน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เหมือนที่ร้านกาแฟก็
เออนะ
เออดูน้องหยกบ๊ายบายเข้าบ่า บ๊ายบายเปล่า บ๊ายบาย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 
เออมาถ่ายรูปน้องหยก
นี่จะมาถ่ายรูปน้องหยก
อืม
ถ่ายรูปน้องหยก
อืม
เต้นก็เก่งนะ
ที่ตั้ง ปั๊บปั๊บ
ครับ
ให้ทางนี้เดินกันไปดูใกล้ๆ
จะได้วิ่งลงมา
แล้วฟ้า ตอนนั้นที่มาใหม่ๆยังไม่อย่างนี้เลย นี่อะไรไปเปลี่ยนไปเยอะ
แล้ววันนั้นน่ะที่เราจะไปถ้ำ ก็บอกให้เขาอยู่บ้านให้อยู่วัดเนี่ยสี่วัน ให้อยู่วัดสี่วันก็นอนหลับอยู่น่ะพอเช้าเราตื่นมาเราจะไปถ้ำลืมตาบ้องขึ้นมาดูอยู่นั่นน่ะ ผลที่สุดต้องเอาไปด้วย ได้ไปนอนเฝ้ารถอยู่คืน เอาไปด้วย
แต่เสื้อตัวนี้ไม่ได้
นะครับเล่าที่มาที่ไปของตุ๊กตาตัวนี้ฟังได้ไหมครับว่ามันยังไงครับ
ก็มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ไป ไปฉันกาแฟสดที่ในกองทหาร โยมก็ถวายเงินให้ไปฉันกาแฟสดก็ไปฉันกาแฟสดกัน พอไปเสร็จแล้วก็ไปเห็นตุ๊กตาเนี่ย เขามาวางโยนไว้ข้างนอกนี้เราเห็นว่าตุ๊กตาราคาแพง แล้วก็ถามว่าตุ๊กตาดีๆอย่างเงี้ย ทำไมเอามาโยนทิ้งไว้ทำไมมาทิ้งอย่างนี้ล่ะ ก็บอกว่าดีอะไรล่ะหลอกเขาทั้งคืนว่า ไม่ต้องหลับต้องนอนก็เลยมาโยนทิ้งไว้ข้างนอก
คือหลอกยังไงอะครับ
เพราะว่าเดินทั้งคืนกวนเขาทั้งคืน
อ๋อ
นี่เราก็เห็นว่าเอ๊ะมันจะนั่นยังไงเราก็ไม่รู้นะ เราก็เอามาก็ถวายมาแล้วก็เอามา แล้วก็ถามว่าเจ้าของเขาทำไมไม่ไม่คืนเจ้าของไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนว่างั้น
หมายถึงเจ้าของก็มาทิ้งไว้ที่ร้านกาแฟหรือไง
อ่าเจ้าของก็มาทิ้งไว้ร้านกาแฟ
ไม่รู้ว่าใครด้วย
ไม่รู้ แล้วเสร็จแล้วก็ก็ก็ทหารก็เลยถวายมา
เอาทหารแล้วกลัวเหรอครับ
อ่า ทหารที่เฝ้าร้านกาแฟ
ครับ
นี่ก็ อาตมาก็เอามาได้แต่คืนหนึ่งคืนสองคืนสาม เขามา ก็ทำเป็นไม่กลัวเขาเขาว่า แล้วเป่ามนต์ใจเราอีกนะ เออเราก็เลยเอาไอ้มงกุฎพระเจ้าเป่าให้เลยเงียบไป
เป็นกุมารเหรอครับ
กุมารเด็กนี่อย่างเงี้ย
ตาผู้ชาย
ผู้ชาย
ซนไหมครับหมอ
นะ
ซนไหมครับ
ก็ไม่เคยซนนะพอวันนั้นแล้วก็ดีตลอดมา เดี๋ยวนี้ไปไหนจะไปด้วยไปไม่ได้
เอาไปด้วยเหรอครับ
ก็ไปนั่นๆก็เอาติดรถไปแต่เอาไปถือเล่นไม่ได้ครับ
เอามาอยู่ที่กุฏิด้วยเหรอครับ
อ่ามาไว้ที่กุฏิก็
แล้วเขาแสดงปาฏิหาริย์อะไรบ้างไหมครับ
ก็เขามาบอกเราว่าทำเป็นไม่กลัวเขา เขาก็มีมนต์คาถาเขาก็เป่ามนต์ใส่เรา
ครับ
เออเราก็เลยเป่ามนต์ใส่เข้าไปก็เลยเงียบ
เขายิ้มน่ารักนะเขายิ้มน่ารักอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เลยกลายเป็นเด็กดีแล้วเนี่ย
ครับ
ไปไหนไปด้วยร้องตาม
แต่เงียบเชียวอาจารย์
นะ
ตอนนี้อะไรเงียบเลย
เงียบ แล้วเราไปไหนร้องตามนะแล้วมันมีเรื่องด้วยนะ นอนเหลาอยู่นะลืมตาได้เอ้า เออ แล้ว แล้วพอนั่นนั่นมาเนี่ยพอเราเหนื่อยๆเนี่ย ก็โทรศัพท์เราอ่ะว่าลูกศิษย์จะต้องโทรตามเวลาเราเหนื่อย ปิดโทรศัพท์ซะ เออใครโทรก็ไม่ได้จะลื้อกุฏิตาย เนี่ยเดี๋ยวก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีห่วงหลวงปู่ ห่วงหลวงปู่ ใคร แล้วก็ฟัง มันเลยแก้เหงาไปเลย อย่าไปไหนคนนั่นบอกกันลูกหยกไม่มีนมกินก็ให้เงินมันตั้งเยอะนะเนี่ย ลูกหยกเนี่ยรวยใครแอวอย่างเงี้ย หมดขวดแล้วแอวหมดขวดแล้ว
จ๋าจ๋า
เที่ยวอ่ะ
นะ ชวนไปเที่ยว
เที่ยวตรงนี้
หยกก็จะไปเที่ยวแล้ว ก็มีนักข่าวมาหาลูกหยกเนี่ย มีนักข่าว มีนักข่าวมาหาลูกหยก อืม
มีเสียงด้วยเหรอครับหนูฮะ
อืม ไหนลูกหยกก็เหลือดื้อไอ้แอวที่ดื้อ
ชื่ออะไรนะครับตรงนั้น
ลูกหยกลูกหยก
เมื่อกี้ก็พริบตาด้วย
ตั้งชื่อก็ลูกหยกลูกหยก ตั้งชื่อก็ลูกหยก
นี่อะไรดูเสียงเยอะ
แล้ววันนั้นน่ะที่เราจะไปถ้ำ ก็บอกให้เขาอยู่บ้านให้อยู่วัดเนี่ยสี่วัน ให้อยู่วัดสี่วันก็นอนหลับอยู่น่ะพอเช้าเราตื่นมาเราจะไปถ้ำลืมตาบ้องขึ้นมาดูอยู่นั่นน่ะ ผลที่สุดต้องเอาไปด้วย ได้ไปนอนเฝ้ารถอยู่คืนนึง เอาไปด้วย
นะครับเล่าที่มาที่ไปของตุ๊กตาตัวนี้ฟังได้ไหมครับว่ามันยังไงครับ
ก็มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็ไป ไปฉันกาแฟสดที่ในกองทหาร โยมเขาถวายเงินให้ไปฉันกาแฟสดก็ไปฉันกาแฟสดกัน พอไปเสร็จแล้วก็ไปเห็นตุ๊กตาเนี่ย เขามาวางโยนไว้ข้างนอกนี้เราเห็นว่าตุ๊กตาราคาแพง เราก็ถามว่าตุ๊กตาดีๆอย่างเงี้ย ทำไมเอามาโยนทิ้งไว้ทำไมมาทิ้งอย่างนี้ล่ะ ก็บอกว่าดีอะไรล่ะหลอกเขาทั้งคืนว่า ไม่ต้องหลับต้องนอนก็เลยมาโยนทิ้งไว้ข้างนอก
คือหลอกยังไงอะครับ
ไม่เคยจนนะพอพอนั่นแล้วก็ดีตลอดมา เดี๋ยวนี้ไปไหนจะไปด้วยเอาไปไม่ได้
แล้วเอาไปด้วยเหรอครับ
ก็ไปนั่นๆก็เอาติดรถไปแต่เอาไปถือเล่นไม่ได้ครับ
เอามาอยู่ที่กุฏิด้วยเหรอครับ
อ่ามาไว้ที่กุฏิก็
แล้วเขาแสดงปาฏิหาริย์อะไรบ้างไหมครับ
ก็เขามาบอกเราว่าทำเป็นไม่กลัวเขา เขาก็มีมนต์คาถาเขาก็เป่ามนต์ใส่เรา
ครับ
เออเราก็เลยเป่ามนต์ใส่เข้าไปก็เลยเงียบ
ก็ยิ้มน่ารักนะยิ้มน่ารักอะ
อืม
เดี๋ยวนี้เลยกลายเป็นเด็กดีแล้วเนี่ย
ครับ
ไปไหนไปด้วยร้องตาม
แล้วเงียบเชียวอาจารย์
นะ
ตอนนี้อะไรดูเงียบเลย
เงียบ แล้วเราไปไหนร้องตามนะแล้วมันมีเรื่องด้วยนะ นอนเหลาอยู่นะลืมตาได้เอาเออ แล้ว แล้วพอนั่นนั่นมาเนี่ยพอเราเหนื่อยๆเนี่ย ก็ทอเดินทั้งคืนกวนเขาทั้งคืน
อ๋อ
เนี่ยเราก็เห็นว่าเอ๊ะมันจะนั่นยังไงเราก็ไม่รู้นะ เราก็เอามาก็ถวายมาแล้วก็เอามา แล้วก็ถามว่าเจ้าของเขาทำไมไม่ไม่คืนเจ้าของไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนว่างั้น
อืม
หมายถึงเจ้าของก็มาทิ้งไว้ที่ร้านกาแฟหรือไง
อ่าเจ้าของก็มาทิ้งไว้ร้านกาแฟ
ไม่ไม่รู้ว่าใครด้วย
ไม่รู้ เสร็จแล้วก็เขาก็ทหารก็เลยถวายมา
อ๋อทหารแล้วกลัวเหรอครับ
อ่าทหารที่เฝ้าร้านกาแฟ
ครับ
นี่ก็ อาตมาก็เอามาได้แต่คืนหนึ่งคืนสองคืนสาม เขามา ว่าทำเป็นไม่กลัวเขาเขาว่า แล้วเป่ามนต์ใส่เราอีกนะ เออเราก็เลยเอาไอ้มงกุฎพระเจ้าเป่าให้เลยเงียบไป
เป็นกุมารเหรอครับ
กุมารเด็กนี่อย่างเงี้ยก็เป็นเด็ก
ตาผู้ชาย
ผู้ชาย
อ๋อ ซนไหมครับหลวงฮะ
นะ
ซนไหมครับ
ก็มาศัพท์เราอ่ะว่าลูกศิษย์จะต้องโทรตามเวลาเราเหนื่อย ปิดโทรศัพท์ซะ เออใครโทรก็ไม่ได้จะลื้อกุฏิตาย เนี่ยเดี๋ยวก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีห่วงหลวงปู่ ห่วงหลวงปู่ ใช้ แล้วก็ฟัง มันเลยแก้เหงาไปเลย อย่าไปไหนคนนั่นบอกกันลูกหยกไม่มีนมกินก็ให้เงินมันตั้งเยอะนะเนี่ย ลูกหยกเนี่ยรวยไปแอวอีกเนี่ย หมดขวดแล้วแอวหมดขวดแล้ว
เที่ยวอ่ะ
นะ ชวนไปเที่ยว
เที่ยวตรงนี้
จบก็จะ หน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย บายบาย บาย
อย่างนี้ร้านกาแฟ
อะไรนะ
ดีนึกว่าหลวงพ่ออุ้ม
เออดูน้องหยกบายบายเข้าบ่า บายบายเปล่า บาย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 
มามาถ่ายรูปน้องหยก
นี่จะมาถ่ายรูปน้องหยก ถ่ายรูปน้องหยก เต้นก็เก่งนะ
ครับครับ
ครับ
ให้ทางนี้เดินกันดูใกล้
แล้วฟ้า ตอนนั้นที่มาใหม่ๆไม่อย่างนี้